สวัสดีพวกเอามาได้แลประโยชน์มากเลยนายอ่ะ <laughs> และนี่คือเรือใน Last Day on Earth เรือที่คุณสามารถรับได้
ง่ายๆนะมันสามารถรับได้จากการครับแล้วเราก็นำมาใส่อุปกรณ์อีกทีนั่นแหละ
โอ้โหกว่าจะคราฟได้แต่ละอัน
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะบอกให้นะแผ่นอลูมิเนียมกับไบโอ๊กหาได้ทั่วไปอยู่แล้วส่วนยางและกระจกหาได้ทั่วไปจากการลงท่อน้ำเสียปั๊มน้ำกับใบพัดหาได้จากท่อน้ำเสียเหมือนกันแต่หายากส่วนในแผงผมนั่นหาได้จากการครับซึ่งโต๊ะครับอยู่ในท่าเรือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หาได้จากการย่อยมือถือบังเกอร์เอและอื่นๆมากมายซึ่งหายากแหละและคาร์บอนคอมโพสิตผมจะหาจากไหนก่อนมาดับที่บังเกอร์บีนั่นเอาล่ะเอาล่ะพอก่อนฉันพูดหมดแล้วเอาล่ะเจ้าของช่องลุยต่อเลย
จริงๆแล้วไปแล้วเลยเยี่ยมมากผมได้สร้างคนภาคมาเนี่ย
ฉันก็แจ้งให้แล้วที่ไงปะโถเว้ย
ซึ่งตรงนี้ผมมีอยู่27อันฮะใช่27อันเก็บมาก่อน
เดี๋ยวสิมีแค่27อันแล้วที่เหลือหาจากไหนอ่ะ
เราต่างก็รู้ว่าแค่เนี้ย
ก็รู้นะว่าไม่พอจะหาจากไหนอีกเนี่ย
มันไม่พอ ใส่ไปดิเฮ้ยไอ้เนี่ยมันไม่พอฮะ
ใช่แล้วไง
แล้วมันจะพอก็ต่อเมื่อ
ว่าแล้วก็ต้องมีรับลมคมในปะโถเอ้ย
<laughs> รับนี่ฮะคาร์บอนคอมโพสิตในกล่องจดหมาย <laughs> แม่แปะ โอเคผมได้ตื่นเต้นเลยฮะขอหยิบพวกก่อนแล้วกันผมอยากจะไปทัวร์สถานที่นั้นมากเรามากดสรุปกันดีกว่า แปะ พร้อมถ่ายโอนไว้ถ้าอย่างนั้นเจอที่ท่าเรือนะกัปตันฮิฮิ
ว่าแต่ใครภาคอะ
อีกไม่นานนี่คือยังไงอะเราไปที่ท่าเรือไหม
กับไอ้400ละแหม
ไหนขอไปดูดิเรือที่เราสร้างมาเมื่อกี้ เจอเรือแล้วมานั่งเรือ ครั้งแรก ใช่ไปเลยพวก แหมต้องบังคับเองไปเนี่ยเอาบังคับให้โอเค เราสามารถไปตรงนี้ได้ใช่ไหมหอสังเกตการแล้วก็เหมืองแร่ทราย ไป ไอแค่มาสำรวจจ้ะไอแค่มาสำรวจสาหร่ายทะเล อร่อยเลยสาหร่ายทะเล What is that ปรสิตกระหายเลือดมีกี่ตัวเนี่ย2ตัวเนาะ
ข้อมูลเพิ่มเติมปรสิตกระหายเลือดพลังชีวิต100ไม่มีพลังป้องกันใดๆสิ้น
ผมน่าจะจัดการตัวนี้อยู่ อ๋อตัวอะไรพี่มาอ๋อโอเคจัดการได้อยู่ตัวนี้
และเขาบอกไว้ก่อนนะแบบนี้บิวขุดทรายใช่ทรายข้าไม่ชอบทราย เลิกเล่นดีกว่าเนาะ
ผมจัดการตัวนี้ต่อไอตัวที่เราจับมาใช่ไหม โอ้ ผมอยากจะลองดูไอตัวด้านหน้านี่มันอันตรายยังไง
ข้อมูลเพิ่มเติมลิงดุร้ายพลังชีวิต120พลังป้องกัน0เอฟเฟกต์เพิ่มเติมปาพิษสร้างความเสียหายรุนแรง
แฟะ อ้าว
I don't think you have any idea.
โอ้โหตกใจหมด จู่ๆมันก็มาน่ากลัวจังเลย
นี่คือกลัวแล้วเหรอ
แต่จะว่าไปนี่คือมันแร่อะไร ฮะอะไรคือการเราขุดแร่โดยได้หินปูนโอ้ว้าวแหล่งฟาร์มใหม่แฮะแสดงว่าผมได้หินปูนตรงนี้ด้วยฮะ แต่แบบได้หินปูนแต่จะใช้เรือด้วยนะโอ้โห คุ้มค่าไหมเนี่ยเออตัวอะไรมาโอเคแกตัวผลิต ไม่รู้ฆ่าไปก่อน คือผมไม่อยากเสี่ยงตีตัวนี้ โอ้โห โอ้ว่าอยู่ตัวพ่นกดผมต้องหามุมเล่นนี่ได้ไหม
Nope.
เออ
ไอ้นี่มาใช้บั๊กอีกแล้ว
Nope.
<laughs> จบมันง่ายจังเลย
แหมก็ได้ใช้บั๊กที่อย่างนั้นน่ะและหลังจากนั้นเจ้าของช่องก็ได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง
ขุดสายแค่3รอบเนาะก็ถือว่าดี What the hell is that ไอตัวนี้ไม่เคยเจอมาก่อน
ข้อมูลเพิ่มเติมจอมซนขี้โลกงานกับเจ้าฉูทั่วไปเลือด300พลังป้องกันไม่มีเดี๋ยวสินี่ไม่มีทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ได้มีแค่4ที่ฝาไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
และมันก็ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกระทั่งที่ขุดพัง
นั่น
และแน่นอนว่าเจ้าของช่องไม่มีเหตุผลที่อยู่ต่อแล้วและมันก็ออกแบบแต่ก่อนที่เขาจะออกเขาแวะไปสำรวจที่หอสังเกตการณ์ก่อน
และแล้วมาถึงเวลาแล้วที่เราจะมีแร่ไทเทเนียมใช้ใช่ไหม Tawari
ไม่อะไปจะได้ก็ชาติหนึ่ง
What the โจรสลัด ไม่นึกเลยนะว่าจะมีโจรแถวนี้ด้วยว่าแต่พวกเราไปจากไหนเนี่ยโอ้โห อันนี้คือซ่อมประภาคารใช่ไหมโอ้โหเรียบร้อยโจรสลัดเดี๋ยวนะทำไมรองเท้าแปลกๆแสดงว่าเราสามารถเปิดแบบได้ใช่ไหม ว่าแต่พวกโจรสลัดพวกนี้มันเอาอะไรมาอ๋อ ไปซ่อมแล้วแล้วไงต่อ โอ้โห แล้วทำไมต้องว่าที่อะครับจริง <laughs> ต้องซ่อมประภาคารก่อนใช่ไหมแล้วประภาคารที่ซ่อมยังไงรู้ไหมที่เราโชว์เมื่อกี้นี่ไง <laughs> ไป กลับบ้าน